ได้พากันสมาทานพระันตนรใจแล้วต่อน,นี้ไปตั้งใจสดับคำแนะนำในการปฏริบัติธรรมทานสำหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปเพราะเป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยโตรง ในการปฏิบัติตนให้เข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยเต่ว่าเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่กรารกจริตใดทั้งหมดเพื่อการเดินทางสายเข้าสู่พนิพพาน ต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็งจะไม่ยอมก้มศรีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้าม่เะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะไปเหยื่อคนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิพพานก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเรา ตอนนี้ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสถึงความเป็นพระอริยเจ้าขันะสูนาสกิทาคานาคาอราหารันตรัสเป็นเขียดไว้ขออรรดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่ง จะได้ไม่เองไม่เอียงไม่มีความสงสัยการนี้อวดตัวเพรารู้มากตามตำราไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พ้นจะกินเลสเป็นสมุเทเฉตหานี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตัวสมาสมพัพทตเจ้าแล่ก็เป็นความต้องการของผมด้วย ขาได้โปรดจำกันไว้ให้ดีว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตักิเลสและก็พยายามตักิเลสไม่ใช่เพาะกิเลสในเหตุที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ที่เคยปรารบอยู่เสมอว่าบรรดาพิสุสงในพระพุทธศ,ศาสนาที่บวชขมาแล้วต้องมีศีลาสามประการคือหนึ่งอธิเสนาศีาปฏิบัติศีลอย่างยิ่งทำว่าอย่างยิ่งกับไมายควาเครื่งครับยอมตัวตายดีกว่าสิลขาด มีสินจับใจเป็นอารมณ์สิ่งใดที่ขัดต่อศินเราไม่ทำแล้วสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากรัสเราไม่ทำสองอาทิจิตสิกขาพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สงุดจริงๆคือฌานสิ่ สามารถทิปัญญาสิกขามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกี่เลสให้เป็นสมุทเฉตระหันเบื้องสูงนีนสิกขาสามประการนี้ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าพิคุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสาร สัมณะแปลว่าสงบคือผู้มีบาปอันลอยแล้วนี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนะี่ยมันเลวหรือว่ามันดีอาตนาจูทยัตานังพระพุทธเจ้า,จากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่นหรือไปนั่งค่อนค่อนคอดค่อนแค่ เป็นนามของคนอื่นถ้าเราไปนั่งค่อยคอยค,อยค่อยแคะเป็นนามของคนอื่นนั่นแสดงว่าเราเรวเกินกว่าที่จะเป็นจะเป็นมนุษย์ได้เป็นมีไส้ของสัตว์ในใบยาภูภินี่เป็นเรื่องสำคัญเตือนตนไปเสมอนี่สำหรับอธิศิณในศิขาพระพุทธเจ้าทรงจัดว่า เป็นวิสัยของพระโสดาคกพระสกิทาคามีจำให้ดีนะอาทิจย์ติสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอนาคามีอาทิตย์ปัญญาสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอรหันตผล นี่เป็นอนุวาทถ้าเราพเจนาตามพระพุทธตีกาข้อนี้เจเห็นว่าการปฏิบัติตนตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสิทธาคามีไม่มีอะไรมาก คือเป็นผู้ปฏิบัติสิงอย่างเค้่งครัดนั่นเองนี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบันนี่ว่าไปดูสัญญอดของพระโสดาบันเอาสัญญอก่อนสัญญ์ที่เราจะละเข้าถึงพระโสดาบันนั่นก็คือหนึ่งสก,กายธิกิ ทิจาจรนาวัตภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสำหรับแต่กายทิฏิข้อนี้เราตัดก,กันแต่เพียงเบาๆเท่านั้นคำว่าตัดเพียงเบาๆก็หมายความวามีความรู้สึกเสมอว่าเราจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิต คิดไม่เสมอว่าความตายอาจจะมีกหเราได้ทุกขนะไม่ใช่ว่าวันนี้ตร้งนี้มาเรืนนี้คิดถึงความตายไว้เป็นปุติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดี เผื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่ไปตกในอบายภูมีสำหรับระกาแยติถิพอตนพระสูดาบันหรือว่าจะว่า,าตัดมันยังไม่ถึงเรียกว่าขัดสีเยวิวันสากาแยาทิฐิให้มันพ่องใสขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอารมณ์เดิมของเรามันเต็มไปด้วยความโง่ เราเห็บบนชมไบเขาตายรูประอดไม่เสือไม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตายหาความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาทสร้างความชั่วเป็นปกตินี่อารมณ์เดิมของเรามันเลวแบบนี้นีมาพรม,มีมีจิตฝังตั้งใจและปฏิบัติตนใน้เขาถึงความเป็นพระอริยเจ้า ก็ต้องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็มีอยู่นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกสบายอย่างผมแน่เมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายตอาน,นี้เราจะไปไหนถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่ไม่ก็เร็วเต็มที ถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุนตั้งนี้พ่ออะไรเราลงทุนหนึ่งร้อยบาทค้าขายไปได้เก้าปีสิบปีก็มีทุนอยู่แค่ร้อยบาทถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีกว่าเป็นอนวโเกรก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของพริตภพพา์ คือเป็นพระโสดาบันเป็นระดับน้อยที่สดุดเร็วที่สดุดอย่าลืมนะเราต้องถือว,ว่าการทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบันเป็นความเร็วที่สดุดที่ได้ดีน้อยที่สดุดที่เราต้องการจะถึงถึงแต่ว่าการกระทึงพระโสะดาบันนี้ถือว่าเข,าขา้ากระแสริพญาณ เป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่จึงพระนิพพานโดยไม่ถอยหลังคือไม่กลับถอยหลังไม่อีกกรมีพระนิพพานเบื้องตนและขอโทษพระสูดาบันเบื้องตนด้วยแก่สตาขัดตรงเราจะเกิดระหว่างเทวดากับมนุษย์ือระหว่างเทวดากับลมเราเกิดไปเกิดอย่างในเ้เจตชติเพราะเป็นมนุษย์ชาติที่เจตเราก็เป็นอารหันต ถ้าเป็นโกลังโกละมีความเคร่งเครียดคือว่ารวบรับอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่าสตักขตุอันนี้เราก็มีจังหวะในการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาสลับกันถึงสามชาติเราก็เป็นอรหันต์ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัดเนื่อามีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่ง ในองค์ของพระโสดาบันเราตายจากคนไปเป็นเทวดาห,หรือกมพนจากนั้นมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอรหันต์นี่เป็นอันว่าอาการของพระโสดาบันมีสามอย่างมีสามระดับกรนี้คนที่เป็นพระโสดาบันจริงเรา,เอาอะไรเปื่อเส้นขมล็ด อันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของปะโสดาบานันตอนนี้พุทธสัญยอกรไม่จบอันดับแรกเราเนึกถึงสัญญยกระนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องตัดอารมณ์อารมณ์ที่มันเกาะขันห้าหรือเ,เกาะกายตอนนี้เราไม่เกาะละล่อยน้อยๆที่ว่าร่างกายมันจะต้องตายแน่เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอน แม้แต่องค์สมเด็จพระจินวรเป็นพระพุทเเจ้าก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้มันตายแน่เราไม่ยอมเกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอ,อยู่นะพระโสดาบันเกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถ,ถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอที่สัโยาที่สอง ทันมากว่าวิธีชาเราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศีลว่าเราพอจะเชื่อได้ไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าศีลเลยนะสุขติยนันติศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข สีเลนะโคก,กสมทาภสินเป็นปจัจจัยทรัพย์สินเยือกเยน็นสีเลนะนิพุติงยันติสินเป็นปัจจัยเข้าถึงผริพานใช้ปัญญาพิจารณาสิน้าประการว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีสินเพื่อเราเป็นเราล่ะเป็นผู้มีสินเพื่อบุคคลอื่นไหม ความเราต้องการให้คนมีสิลเพื่อคนอื่นมีศีลเพื่อเราหมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเราแย่งคนรักของเรามาโกหกมดเท็จพูดเสียสีพูดทำยาพูดเพือเจือเลวไหลไม่ไรประโยชน์และเป็นคนไร้สติสมัญยะอันที่เราไม่ต้องการในเมืม่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญา อย่าทำเป็นแหมอยากจะพูดอย่าทำเป็นควายอย่าทำเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจามีความสำคัญที่สุดถ้าพูดคำหยาบโกหกโมทแคสเสียดสีทำลายกำลังใจของบุคคนอื่นพูดเพื่อเจื่อเหลวไหล เป็นการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลเองที่มีอารมณ์ติดยังไม่มั่นคงนะการอย่างนี้เกิดขึ้นใครเร็วเราผู้ปวดสนั่นเร็วที่สุดเพราะอะไรจึงเร็วเขาไม่ควบคุมวาจาให้ดีที่ทางกายละ ถ้าหากว่าวาจาไม่ดีเป็นคนเลวถ้ากายไม่ดีข่าสัตว์ตัีิรักโมยของเขายื้อแย่งความรักถ้าเราเลวอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเขาก็าจะว่าเราเลวเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคนที่มันเลวเกินไปให้สำหรับการไร้สติสัปชัญญะเป็นของดีไหม การดึงสุรายมีรายเป็นปัจจัยให้ราสติสัมปชัญญะมันก็ไม่ดีคนไม่มีสติสัมปชัญญะมีสัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่าเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์รวงความคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่วมีสติชั่วอย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เพราะอะไรเพราะสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์มันอยู่ในอาบายูมูมันไม่ประจัดว่ามีอารมณ์รู้พิเศษมันยังต้องโทษอยู่ถ้าเราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวว่าถ้าใครทําความดีเราชอบ <c oughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากับทําชั่วเพื่อเขาเราพูดชั่วเพื่อเขา อย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เรี้ยงหรือเก็บา่ไปทีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลกเลวประเสริเพราะอะไรเพราะสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่หรือมิฉชนั้นก็เกิดเป็นคนมิเชนั้นก็เกิดเป็นเทวดาแต่คนที่มีกายทั่ววาจาทั่วเมีอสติชั่วตายแล้วลงอนารจ ถ้าชั่วมากลงเที่อาเวทีมานรกนี่เราก็ลองเทียบกันว่าคนประเภทนั้นกับสัตว์ไราชานแนยใครจะดีกว่ากันนี่เป็นอนุวาคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตว์ไรชานใครต้องการบ้างพวกเรามีความต้องการไหมถ้าการอย่างนี้ใครต้องการบ้าง ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์นัเลวกว่าสัตว์เป็นอันว่าเราต้องไปนามตัวแบบนี้อาตนาโจทยตานางพระพุทธเจ้าทรงเตือนลักนนักนี้พูดอยู่เสมอว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ระเบียบมีวินัยมีสำนักนี้ท่านเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าที่ดีไม่มีใครเขาพบเขาฟังธรรมะกันวันสี่เวลาแต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์กระานดีกว่าเราเยอะ นี่เราต้องเป็นนามตัวแบบนั้นเราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขามองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็งใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหมเม่าเราเร็วถ้าเร็วแล้วไม่เห็นว่าเร็วก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับปฏิวัติใจแน่นอน <c oughs> นี่เราต้องบรรนามตัวเราแบบนี้คนดีเนี่ยเขาไม่ไม่ยกย่องตัวเองคนดีเขาบรรนามตัวเองเพระพุทธเจ้าบอกอัตาราโจทย์ญาตาาิามาจงพยายามบรรนามตนไม่เสมอโจทย์กล่าวโทษมองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติอย่าไปหาความดีในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเอง ถ้าไม่มีชั่วรมันดีนี่เป็นอันวา่าศีรพตปรามาตองค์บสดาบันคือหมายความสัญญทธิราชุตัดนึกหรือไม่าไมาไ,ไ,ไม่อะไรในชีวิตเกินไปรู้ว่าเราจะต้องตายสองไม่สงสัยในคำสา่สอนของพระพุทธเจ้าสามรักษาสิ่งบริสุทธ ทีเราจะเห็นว่าพระโสดาบันมีเท่านี้ตอนนี้เราก็หันไปทีถึงองค์ที่เป็นสังโยชน์บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีาร์อย่างนี้หนึ่งเคารพในพระพเจ้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์แล้วก็สีมีศีลห้าบริสุทธิ สำหรับครวัตสำหรับพระมีศินสองรยี่สิบเบริสุทธิ์สำหรับเนรมีศินสิบริสุทธิ์ถึงพระสกิทาธารมดีก็เหมือนกันมีเทา่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระรรมฐานไปชอบสวดมนต์เป็นปกติมีสินห้าบริบสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันไดไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้ความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์บ,บทสวดมนต์ทุกบ,บทมีค่าเท่ากันคือสรรเสริญความดีของพระพุทธเจ้าสรเสริญความดีของพระธรรมสรรเสริญความดีของพระอริยสงฆ์ แล้วเขามีสินบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดหนึ่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกว่าโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนนี่แต่บคุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีสินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสองค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้ารมใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นประสดาบันแน่น่อารมณ์ของประโสดาบันมีเท่านี้ถ้าสิาากาธรรมมี้าเหมือนกันแล,แล้วเราก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นประโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปดิกว่าดูองค์ของพระโสดาบันทิกว่ามีอะไรบ้างในยเฉพาะอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาธิศีนสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเองพระโสดาบันทิามีความสําคัญอยู่ที่ศีน เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีลเขารวยเขาไม่ข่าใครเขาหลงรักสง,งสวยหลงงามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของปโสโนดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นปะโนดาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตน องสมเด็จพระทศพงกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิศีนักสิขาสำหรับการพูดในวันนี้ก็ข,ขอ,อยุติไว้เพราะว่าหมดเวลาต่อที่นี้ไปขอท่านอย่างายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจรารณาตามอธิยาสายเรองกว่าจะได้ยินเส้นญาณบอกหมดเวลา